ลืมอันเนี้ยเพิ่มไปด้วยดิ
ยังไม่ได้ถ่ายไม่ถ่ายไม่ได้ถ่ายเปิดแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ต้องใช้น้ำเปล่าด้วยลืม ไว้ตรงไหนดีอะจะสวย
แล้วแต่ สวัสดีค่ะทุกคนแล้วรายการทามมาเปงก็กลับมาอีกแล้วนะคะซึ่งเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือแซลมอนดองซีอิ๊วซึ่งเป็นสูตรของพี่สาวเมย์เองพี่มาเหมือนวันนั้นมันทำให้เมย์กินแล้วแบบ
แล้ว
อร่อยอะอร่อยจนต้องให้มันสอนอะอ่ะวัตถุดิบมีอะไรบ้างเจ๊
วัตถุดิบก็มีขาดไม่ได้ก็คือแซลมอนใช่ไหมเพราะเราทำแซลมอนดองประมาณแบบเกินครึ่งโลอ่ะ
อันนี้ก็คือซื้อมาสองกล่อง
สองกล่องจริงๆแล้วจะเป็นเนื้ออะไรก็ได้นะเพราะว่าเคยทำเป็นกุ้งด้วยกุ้งก็อร่อยดีเหมือนกันลองดูแล้วก็น้ำตาลปี๊บพริกขี้หนูน้ำเปล่าและที่สำคัญก็คือซีอิ๊วขาวพระเอกของงาน
น้ำเปล่า ซึ่งแซลมอนดองซีอิ๊วของเราเนี่ยขั้นตอนแรกมันคือเราจะต้องเอา
เราต้องเอาน้ำซีอิ๊วเนี่ยไปต้มก่อนเพราะว่าการที่เราจะเอามาราดใส่แซลมอนเนี่ยมันต้องรอให้มันเย็นจัดๆเย็นแบบเย็นไปเลยไม่งั้นนะแซลมอนจะสุก
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยปะ Let's start ซีอิ๊วที่ว่าคือซีอิ๊วขาวนะทุกคน
เออใช่ลืมบอก
ปริมาณอะไรมา
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนพี่มาต้องอธิบายก่อนว่าพี่มาไม่มีคำว่าแบบหนึ่งถ้วยตวงอะไรมาอธิบายใครเลยเพราะว่านี่เป็นการแบบเคยชินความเคยชิน
เออไม่มีอ่ะ กะเออเป็นความเคยชินก็คือประมาณสิบห้าบีบเมื่อกี้เท่าไหร่
ไม่ <laughs> ไม่ได้นะ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดกะไว้ประมาณครึ่งถ้วยเนี่ย
ครึ่งถ้วยนี้เลยเหรอ
เออ ไม่นับแล้วนะ
เอาไม่ถึงครึ่งได้ไหม
มันต้องใส่น้ำเปล่าด้วยไง
อ๋อโอเค
ถ้าเกิดว่าใส่ซีอิ๊วแค่ไหนก็ต้องใส่น้ำเปล่ามากกว่า
วันนี้หน้าเต็มจัดๆเลยวะ
ไม่ได้เหงื่อร้อนร้อน
แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือใส่น้ำเปล่าซึ่งที่มาบอกว่ามีมีมีซีอิ๊วขาวเท่าไหร่ก็คือต้องใส่น้ำเปล่าเยอะกว่าอย่างเมื่อกี้เราใส่ซีอิ๊วขาวไปเอ่อเกือบครึ่งใช่ป่ะน้ำเปล่าก็ควรที่จะเกินครึ่งถ้วยนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคป่ะ
ต้ม น้ำตาลปี๊บนี่ก็แล้วแต่เลยชอบ หวานขนาดไหนเพราะมันแค่มาตัดเค็มเฉยๆส่วนมากก็จะใช้ประมาณ
เฮ้ย คลิปมันสั้นได้ป่ะเนี่ยอ่ะ นี่คือวิธีนี่คือวิธีทำจะเสร็จแล้วนี่หว่า
ใช่
ชิบหายละ ทำเมนูอื่นเพิ่มไหมคลิปสั้นเกิน
เดี๋ยวแกก็ต้องไปหั่นปลาหั่นพริก
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวมีขั้นตอนนั้นเพิ่มมาให้กูตั้งหนึ่งนาทีเลย
อันนี้ น้ำตาลปี๊บ
อ่า
ประมาณช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะอ่ะ
อ่าเท่านี้
แต่ดูถ้าเกิดดูว่ามันดูน้อยก็ใส่อีกทีละครึ่งทีละนิด นี่ทีละนิด
อีกนิดนึง
เอออันนี้แหละมันก็รอละลาย
แล้วต้องต้มไม่กี่นาทีคะคุณแม่ครัว
ต้มจนกว่าน้ำจะเดือดแล้วก็น้ำตาลละลาย
เดือดปุดๆเลยเหรอ
เดือดปุดๆดิพอทุกอย่างละลายน้ำเดือดปุ๊บปิดไฟ
ทำไมต้องปิดคะทุกคน
ถ้าไม่ปิดแม่ก็จะบ่นว่าทำไมถึงไม่ปิดเต้า
บ้านระเบิดอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็รอให้เย็นอย่างเดียวตอนนี้
ระหว่างนี้ โอ้ยเชื่อร้อนชิบหายเลยพอซีอิ๊วขาวเราเดือดอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็คือรอให้มันเย็นเพราะระหว่างทำจริงๆมันไม่ได้มีผลอะไรหรอกแต่คือมันจะลวกมือทุกคนเอานะคะนี่
เมย์ก็ต้องไปหั่นพริก ไม่ใช่เดี๋ยวปลาสุก
อืมแล้วระหว่างนี้เดี๋ยวเมย์ขึ้นห้องไปหาสามีเมย์ก่อนสามีเมย์รออยู่บนห้องที่รัก ทำอะไรอยู่คะ
มันคือเรื่องของฉันไหมทำไมฉันต้องบอกเธอด้วย
ดู เนี่ยเมย์แบบเศร้าเสียใจมาตลอดที่แบบว่าคนรักของเมย์เขาไม่ค่อยจะเอ็นดูเมย์เท่าไหร่แต่เมย์เอ็นดูเขามาก ที่รักที่รักทำผมน่ารักจังเลยค่ะ
อันนี้มันอยู่ที่หน้าปะคะ
<laughs> อืม อากาศร้อนชิบ
มันอบอ้าวแล้วพอ
เออ
ฝนคิดจะตกก็ตกเลยนะ
ใช่ คือเมื่อกี้เนี่ยพี่มาตอนจริงๆตอนแรกกะว่าจะลงไปถ่ายทีเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมด้วยความที่เมย์ยังไม่รู้แบบขั้นตอนการทำก็แล้วพี่มาเพิ่งมาบอกว่าแบบคือมันต้องต้มซีอิ๊วอะไรก่อนแล้วก็ต้องรอเวลาให้มันเย็นก่อนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบตอนนั้นหัวยังไม่แห้งเลยโอ้โหต้องเสียเวลาแน่เลยก็ลงไปทำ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 ไว้ก่อนเลยแล้วก็ค่อยขึ้นมานั่งเล่นก่อนเราไปไปมามาวิธีทำสั้นๆต้องทำอะไรต้องทำอะไรเพิ่มเวลาให้แก่คลิปเราซะหน่อยนั่งเมามอยดีกว่าคือตอนเนี้ยคือมันจะมีหลายคนที่แบบเข้ามาบอกว่าเนี่ยอยากดูรายการนี้อยากดูรายการนู้นอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ไม่ลงแต่คลิป cover ใช่ปะคือมันมีเหตุผลเว้ยคือหนึ่งโควิดเป็นคนที่ไม่ได้ไปไหนเลยจะถ่าย vlog อยู่บ้านก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรคืออยู่บ้านก็แบบนั่งเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างตอนนี้แบบเมย์อยู่ๆเมย์ก็มาติดกันเย็บปักถักร้อยเว้ยเย็บปักแบบเย็บปักถักร้อยจริงจังแล้วแบบว่ากลายเป็นว่าเมย์ก็แบบเผลอลืม YouTube ตัวเองไปเลยแบบไม่ได้ใส่ใจเอ้ยไม่ได้สนใจเลยอะคือแบบว่าฝึกทำโครเชต์ฝึกถักโครเชต์ถึงขั้นว่าเริ่มขายแล้วอะฝากร้านด้วยนะคะ เอ็ม อาร์ เค พี เอส Crochet ใน IG นะคะ <laughs> คือเมย์อะทำเอ่อพวกสายคล้องแมสทำพวกกระเป๋า กระเป๋าแบบกระเป๋าแบบเนี้ยกระเป๋าใส่โทรศัพท์อะไรเงี้ยเวลาไปเดินตลาดแล้วก็มีพวกกระเป๋าใบใหญ่บ้างแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเอ็ม shopping bag อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เมย์ทำพวกแบบ made to order ด้วย made to order ก็คืออยากได้แบบไหนก็คือบอกมาเดี๋ยวทำให้เลยเนี่ยอย่างอันนี้อันนี้อันนี้ของลูกค้าแต่ยังไม่เสร็จนะอันนี้คือทำแบบทรงเหมือนแบรนด์เนม นี่ค่ะ สวยไหมสวยมากสวยมากเลยใบนี้ เป็นไงไปไปไกลขนาดนี้แล้วจ้ะ นี่ มีก้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะต้องใส่ฐานฐานกระเป๋าอะแข็งๆให้มันหน่อยยังไม่ได้ใส่ดู ไม่แพงด้วยนะอย่างไอใบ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 สีขาวเมื่อกี้ก็หกร้อยห้าสิบถ้าเกิดมองว่าแพงก็ต้องเข้าใจด้วยว่าทำคนเดียวเลยค่ะแบบว่า โอ้ใครโทรมาเอ็มฉันมีงานให้แกละ
อะไร
คือเนี่ยคือไอตัวพลาสติกที่จะพี่จะวางในฐาน
วางข้างล่าง
ใบนี้เนี่ยวางเนี่ย
อืมเก็ตให้วัดแล้วก็ตัดเหรอ
ความ ความรัก เออจะให้ตัดให้หน่อยอะ อย่าโดนพื้นนะมันมันเป็นสีขาวอันนี้มานี่ เอ็มเอ็ม เป็นสีขาวกลัวทำใบมันพังเอ้ยดำพูดผิด
จริงๆอ่ะใช้ไอ้นี่ก็ได้มันจะมีกาวติดผ้าอยู่บนหลังอ่ะ
เหรอ
อืม
มือใหม่มือใหม่เออแนะนำมาเลยค่ะจริงๆอ่ะว่าจะทำคลิปสอนเว้ยคิดคิดเอาไว้ว่าจะทำคลิปสอนถักโครเชต์ใช่ป่ะแต่ว่ายังคิดชื่อรายการไม่ออกพี่มีแบบรายการแบบ mayreemeelay เมรีมีสาระพี่ว่าพี่จะตั้งเมรีมีฝีมือก็ก็ไม่ได้มีฝีมือขนาดนั้นที่สัตว์
เป็นหญิงไปพร้อมกัน
กูสาแบบอ่ะ offer จะ offer โต๊ะให้ดีๆอ่ะอันนี้ไม่อยากได้จ้ะอยากนั่งอย่างนี้จ้ะ
ที่บ้านไม่มีโต๊ะค่ะเลยไม่ชิน
พอเริ่มขายดีใช่ปะก็อ่ะเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองมีช่องเว้ยก็เลยอ่ะกลับมาทำช่อง พี่แบบทิ้งช่องไว้เราแต่นั่งทำแบบไม่ถ่ายอะไรทั้งนั้นอ่ะลืมว่าแบบต้องต้องถ่ายเมรีมีสาระและไอ้คนคนที่เขาสมมติถ้าเขาแบบเรียนกับเราจริงจังเงี้ยเขาแบบรอเนื้อหาต่อไปอยู่แม่งคงแบบแล้วคุณพี่ลงที่เขาคงไม่ได้เริ่มเล่นสักทีกีตาร์เออจะไปเล่นกีตาร์จีบสาวเล่นไม่ได้แล้วสาวมีมีผัวเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคซึ่งรายการนี้ก็คือรายการทำอาหารค่ะกูมานั่งถักโครเชต์ให้คนดูดู what the f- <laughs> ไม่แต่มันก็แบบวัตถุดิบแค่นี้แล้วทำง่ายมากคืออย่างรายการนี้ก็คือเราจะทำแค่เมนูที่แบบว่าทำกันได้ง่ายๆที่บ้านวัตถุดิบหาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยทำขึ้นมาโดยที่ตัวเองทำอาหารอะไรไม่เป็นเลยเว้ยเพราะแล้วกูควรที่จะทำได้แล้วเพราะตอนเนี้ยโควิดอะออกไปซื้ออะไรก็ไม่ได้ทำอะไรกินก็ไม่ได้กินแต่มาม่าจนแม่ด่าแบบเดี๋ยวก็เป็นมะเร็งอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออควรเริ่มฝึกก็เลยเมนูแรกที่ทำคือไข่ยัดไส้เว้ยฉันทำแกงเขียวหวานอร่อยมากแกแต่ทำครั้งนั้นแล้วก็ไม่ทำอีกเลยนะ เหมือนทำเพื่อถ่ายเฉยๆโหหนูตั้งใจทำงานเพื่อพี่จังเลยน่ารักอ่ะแต่พี่ขี้เกียจไปหยิบอะลูก เดี๋ยวค่อยลูกเดี๋ยวค่อยโอ้ใจเย็นใจเย็นไม่รีบไม่รีบ
เอาผ้ามา ทำให้
<laughs> ห่อเลยเหรอ มันยังไม่ได้ทำมุมเลยนะวันนี้เอ็มนอนบ้านพี่ใช่ไหม
อืม
ก็คือพรุ่งนี้ตื่นมาถึงจะได้ชิมแซลมอนนะวันนี้ต้องดองเอาไว้ก่อนหนึ่งคืนคือเหมือนตอนที่มามันทำไว้แล้วกูแบบไปแดกไปกินของเขาโอ้โหอร่อยจัดจัด
แล้วได้ของไหม
มาเอ็มไม่รู้อะไรช่วงนี้ที่มาพอเขาแบบโสดมานานใช่ป่ะชีวิตเขาก็เริ่มกลายเป็นแม่บ้านเว้ยอยู่บ้านกับแม่แล้วเริ่มมีอาการแบบห่วงบ้านอะแบบเป็นบ้ากับการที่แบบไม่ล็อกประตูบ้านนิดนึงแม่แบบโทรมาด่ากูแล้วซึ่งบ้านนี้เป็นบ้านที่ต้องล็อกก่อน
อืม
ไอ้กุญแจใหญ่เขาเรียกล็อกแม่กุญแจที่หน้าประตูบ้านทุกครั้งนะกลางวันตอนไหนอะไรก็แล้วแต่ต้องล็อกตลอดเข้าออกกูเผลอลืมล็อกแป๊บเดียวคล้องเอาไว้คือเราแค่ออกไปเซเว่นอะก็จะกลับมาก็เลยแค่คล้องไว้ด่าเป็นฟืนเป็นไฟโกรธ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 แม่ยังขำเลยแม่บอกแม่แม่ยังไม่ซีขนาดนี้เลย ช่วงนี้สงสารพ่อมากเลยพ่อแบบโควิดงานมันต้องพักงานเนาะ
มัน มันไม่เกี่ยวกับงานหรอกมันด้วยลมณ์แบบนางทำงานมาตลอดชีวิตอะ
หมายถึงเบื่องานหรือว่าเบื่ออยู่กับที่
ไม่เบื่อเบื่อการที่อยู่หยุดอะ
ใช่ใช่
เขาเขาไม่ได้หมายเรื่องแบบจ้างไม่จ้างอะไรเงี้ย
เขาไม่ได้ไม่ได้เบื่อด้วยแต่เขาชินไว้แกไม่ถึงว่าชินกันที่เขาต้องออกไปทำงานอะ
อืม ใช่
ตอนนี้ตอนนี้คือเขาเหวอไปเลยเหมือนเขาทำตัวไม่ถูกอะเขาแบบแล้วแบบเขาเองก็ก็แบบเกรงใจคนที่บ้านปกติเขาไม่ได้อยู่ทุกวันอย่างเงี้ยแล้วแบบเขากลัวว่าคนที่บ้านจะรู้สึกว่าลำบากอะไรเงี้ยไม่ลำบากหรอกเพราะ <laughs> พ่อก็จ่ายค่าไฟอยู่ดี <laughs> แถมเมย์เพิ่งซื้อแอร์ใหม่ด้วยประหยัดไฟกว่าเดิมแน่นอนค่ะเอาล่ะค่ะแล้วตอนนี้ที่มาก็ทักมาบอกแล้วว่าซีอิ๊วที่เราต้มไว้เย็นแล้วหมายถึงว่าไม่ได้ร้อนจัดแล้วแปลว่าตอนนี้อุปกรณ์ก็คือพร้อมทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปทำกันต่อเลยดีกว่าค่ะอ๋อ โดยมีลูกมือด้วยนะคะวันนี้มีลูกมือแต่ลูกมือบอกขอเติมหน้าแป๊บ ที่เรารอมันเย็นก็คือเย็นแล้วพี่มามันช่วยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ให้มันเลยเย็นเร็วขึ้น ก็ หั่นปลาหั่นพริกยัดรวมกันชิบหายปลาได้อ๋อมันละลายอยู่แล้ว ตกใจนึกว่าลืมละลายปลาว่าไม่หมดแน่เลยว่ะ ซื้อมาเยอะอะ
ไหน ทำเป็นสองสูตรไหม
เหรอ
เออแบบหาอีกสูตรหนึ่งในเน็ตแล้วก็แบบอันนึงคิดสูตรนี้อีกอันนึงลองทำในเน็ตดูอะไรเงี้ย
แต่จริงๆคือทำตามเน็ตทั้งคู่ โคตรเหี้ยเราจะหลอกลวงคนดูกันขนาดนี้แล้วเหรอเฮ้ยมันต้องเนื้อฝั่งไหนวะเนี่ยเอาชิบหายแกะนี้แหละอันนี้ก็ได้
อันนี้หั่นหมดเลยเหรอ
ก็คิดว่าจะใช้ขนาดไหนอะ พี่มาจ้ะเพิ่งบอกเมย์ว่าต้องล้อหนังซึ่งไม่เป็นแล้วบอกพี่มาว่าสอนหน่อยมันก็ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันคือตอนนี้เมย์หั่นครึ่งอย่างนี้ไปแล้วใช่ปะเดี๋ยวเมย์ก็ดึงเอาแล้วกันซึ่งวิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ผิดนะทุกคน แล้วมันได้เหมือนมาได้อยู่ใช่ไหม
บ้านใครมีมีดเลาะปลาคมๆก็มาบริจาคบ้านนี้ได้นะ
หรือว่าหรอ ต้องการอีเพชรตอนนี้ต้องการอีเพชรชีวิตต้องการอีเพชรเอ็มมัดผมให้หน่อยมา
เออกำลังจะบอกอยู่ว่าโคตรปิดเลยกล้องไม่เห็นอะไรเลยยกเว้นกองผม
เชี่ยแล้วมือกูเลอะ
ผมแล้วบอกไม่ไหว
อุ้ย มันขาดอะได้ปะ
ใส่ไข่ก็ได้เราดองเราไม่ได้ตัดเป็นซาซิมิซะหน่อย
มันไม่สวยอะดิมันก็ไม่สวยโอ้ยมันไม่สวยแล้วว่ะโอ้ย อะไรอะ
ฉันทำให้ไหม
สามีสุดประเสริฐ
ได้แล้วเสร็จแล้ว
พักสามีค่ะ
ไม่กูจะหั่นเองอย่ายุ่ง
ฉันจะทำอ่ะมาคนละชิ้นใครสวยกัน
มัน อะไรวะมึงมึงเอาชิ้นนี้ไปยังไงก็ไม่สวยข้างบนอะอันนี้สวยหนังเอาไปทอดกินปะ
แรงมาก
บางไปไหมหนาไปไหม
แล้วแต่ชอบเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปตัดเข้าแบบหั่นเสร็จแล้ว
พยายาม
อีเบียมาหั่นมา
ไทยอันซี
อีเบียมาหั่นมา
ไทยอันซี
พอได้ปลาปุ๊บก็เอามาเรียงเป็นชั้นๆอ่ะเออเรียงให้มันสวยงาม
ตราบใดที่มีเมย์กับบีเอ็มอยู่ตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรสวยเท่าเรานะบีเอ็มนะ
เขาเรียกว่าผลงาน abstract ค่ะ
เพิ่งค้นพบความจริงจากพี่มาเมื่อกี้ว่าเหตุผลที่แม่เนี่ยไม่เคยจะยอมซื้อมีดคมๆวันใหม่ๆสักทีเนี่ยชี้ให้เหตุผลเพราะกลัวโดนมีดบาด มีความเห็นยังไงกับความคิดนี้คะมีดกลัวมีดบาดแต่ว่าหั่นที่อะไรไม่เข้าเลยนะอ่ะ
No comment ค่ะ
คุณนายอยู่นู่นค่ะเปิดทุกคนมีความเห็นยังไงคอมเมนต์นะคะแม่เราเอง
เรียงเป็นชั้นสวยงามชั้นที่หนึ่งใช่ไหมก็พริกโปะโปะชั้นหนึ่งก่อน
โปโปเลยเหรอ
โรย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 ไปก็ได้อะแล้วแต่ความเผ็ดตามเราชอบนะถ้าไม่เผ็ดก็พอ
หั่น หั่นมากี่อันอะ
ไม่รู้อะเอากี่อัน
ก็เหลือแค่นี้ดูดิ
หมดอ่ะทีนี้พอพอพอวางพริกเสร็จที่หมาไว้วางเอาไปอีกชั้นหนึ่ง ก็เรามีปลาข้างไหนก็ โอ้มีแค่นี้เองอะ ไม่อยากเรียกว่าเป็นชั้นเลยคือสมมติถ้าถ้าเกิดมีปลาเยอะนะก็คือวางทับไปอีกชั้นนึงแล้วค่อยก็แล้วก็วางพริกอีกชั้นถูกปะสมมติในกรณีที่มีปลากันเยอะแต่นี่เรามีเท่านี้เสร็จแล้วเทน้ำจ้ะ
ให้ท่วมพอให้ท่วม
ท่วมท่วมปลาเลยใช่ไหม
ท่วมปลาท่วมปลาไม่ได้ท่วมกล่องนะค่อยๆเทนะเดี๋ยวกระจาย
โอ้ยพี่มาไม่ให้เทแรงพี่มาไม่ให้เทแรงพอแล้วบอกพี่มาพอแล้วบอก
หมดพอ
จริงไปหั่นปลามาเพิ่มไหมล่ะเอ็ม
โอเคนะทำได้แล้วใช่ไหมไปส่งพ่อก่อนนะ
เออบ๊ายบายเมื่อกี้พอใส่อะไรกันแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมมีความรู้สึกว่าน้ำเยอะไปแล้วมันจะเค็มมากๆก็เลยอ่ะเดี๋ยวจะเราจะใส่ปลาเพิ่มอีกหั่นสิเร็วๆ
ขอโทษนะคะ
คนเขาหิวกันมาเลย
เป็นคนสวยค่ะไม่ใช่คนใช้
สวยกดหนึ่งไม่สวยกดสองกระเทยกดสามแล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จเนี่ยเราก็ต้องแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ปล่อยมันให้มันดองอยู่สักคืนนึงเนาะสัก
อืม
อ่าเขี่ยเขี่ยอย่าลืมดิ
ออกมานะเธอนะเธอ
เพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นาเสร็จแล้วเนาะเราก็จะปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นค่ะ
แล้วปูไปไหนจ๊ะ
ใส่ทัพเปอร์แวร์อย่างดีแล้วก็ ไปรับหมา
อ๋อ
แช่ตู้เย็นค่ะ แล้วก็รอเจอกันอีกที
ชวนเลยกัน
ตอนชิมนะทุกคน เออทุกคนแล้วตอนเนี้ยเมย์เป็นบ้าเว้ยเมย์ไปติดพี่เอก heartrocker แบบติดชิบหายเลยติดแบบทนไม่ไหวแล้วอะขนาดนอนก็ต้องฟังเขานอนใช่ปะเวลาแบบนั่งคุยอยู่กับเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเปิดเขาเอาไว้เนี่ยเปิดแบบต้องมีเสียงเขาอยู่ข้างๆมันจะเหมือนมันเสพติดอะเป็นบ้าแล้วถ้าเขาลงคลิปอะไรคือเมย์ต้องแบบรีบกดแชร์รีบกดแชร์รีบกดแชร์ทำไมก็ไม่รู้ชอบอะ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้เหมือนเราชอบคนที่เราไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยด้วยซ้ำอะจะหามากสมมติว่าสรุปพี่เอกอยู่อยู่บ้านข้างๆอะไรเงี้ย กูก็ตามไปข่มขืนนะกูคอยดูคอยดูเถอะรักนะคะพี่เอกหนูชอบพี่มากเลยแล้วพี่เอกอะชอบร้องเพลงพ่อกับเพลงคาราบาวด้วยกูละชอบชอบ